สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนจ้า วันนี้ โสมสิไปร้านไทยพี่น้อง หมู่สิมาหลับ ก็เลยสิย่างออกไปท่าหมู่ สิพาไปชมร้านไทยอยู่ต่างเมืองเด้อ อยู่คนละเมืองกับเมืองโสมอยู่จ้า สิไปหาซื้ออาหารไทยมาไว้กิน กินแต่เฮ็ดหลายก็เบื่อได้เนาะ <laughs> ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาชมคลิปสละเวลามาชมคลิปจ้า ไปชมร้านไทยนำกันเด้อว่า มันสิเป็นแนวใดของหลายบ่ <laughs> ไปเลยจ้า หนาวหนาวเลยพี่น้องเอ้ย ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนี่ อากาศยามเช้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า ไปนำกันเลยจ้า สิย่างออกไปถ่าหมู่อยู่ป้ายรถเมล์โอ้เห็นบ่พี่น้อง ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ใบไม้เปลี่ยนสี ยามหนาวเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ใบไม้มันเปลี่ยนสีไปแล้ว มันสิร่วงแล้ว ใบไม้เป็นสีทองหมดแล้วจ้า
Ordentlig.
ได้เงินจะร้อง
ห่วย
โอ้ย อากาศมืดครึ้ม หอนาฬิกา ในเมือง ในเมืองจ้า ในเมืองใกล้ๆ ร้านไทยอะ โอ้ย มันบ่มีแดดมื้อนี้ ครึ้มๆ จ้า ถึงร้านไทยแล้วจ้า นี่ อุ้ย ระฆัง เสียงระฆังดังเลย ถึงร้านไทยแล้ว อยู่มนเด้อค่ะ หอนาฬิกา จ้า หอนาฬิกา เข้าไปเบิ่งข้างในนำกันจ้า อุ้ย ผัก มาชมผัก โอ้ ได้แล้ว ผักอีตู่ ผักอีตู่ ผักอีตู่งามๆ เลย นี่ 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 อันนี้พริกพี่น้อง พริก พริก เด้อ ฟักทองไทยจ้า มีมะละกอด้วย ขาดไม่ได้ มีมันด้วย มะละกอจ้า ถั่ว โอ้ย นี่มีปลาหมึกด้วยจ้า ของแช่แข็ง มีหอย หอยเหมือนบ้านเราเนาะ ปลาหมึก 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 อันนี้ก็ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกกล้วย หมูยอ ลูกชิ้น น้ำปลาร้าต้มสุกเข้มข้นนะ เป็น อันนี้แผนกเส้น แผนกเส้นนี่ไง เส้นขนมจีน เส้นขนมจีนจ้า นี่ของหมัก ของหมัก โอ้ย อันนี้เส้นใหญ่ ชอบเส้นเล็กๆ นี่ เส้นขนมจีน มาซื้อเส้นนี่แหละ ขาดไม่ได้จ้า แผนกเส้นเต็มเลย อันนี้มีแต่เส้น เส้นขนมจีนแห้งจ้า โอ้ย หลายขนาด ของเยอะมากร้านนี้ โอ้ มีขนมทาโร่นำเด้อ <laughs> ทางนี้จะ นี่จะเป็นกุ้ง นี่จะเป็นรสดี โอ้ ของเยอะมากวันนี้ ของเต็มเลยจ้า โอ้ย มีปลาร้าสับนำบัดนี้พี่น้อง <laughs> มาเหมาของพี่น้อง มาเหมาของกิน <laughs> ของหลายหลาย มื้อนี้ของเพิ่งลงจ้า อยู่คนละเมืองกับ <coughs> โสมอยู่ ของเพิ่งลง ของหลายขนาดเลย โอ้โห ตู้นี้ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง โอ้ย ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ เลยจ้า ปลาทูก็มี ตีนไก่ ตีนไก่ <laughs> อุ้ย ทั้งตีนไก่ทั้งหูหมู ของลงหลายมื้อนี้ มาเหมา มาเหมา <laughs> เต็มตะกร้าแล้ว เต็มตะกร้าแล้ว ขาดบ่ได้เด้อ มาทุกเทื่อขาดบ่ได้คือหมากหุ่งพี่น้อง <laughs> หมากหุ่งกับน้ำปลาแดก ขาดบ่ได้จ้า <laughs> เต็มตะกร้าแล้ว มาเหมา มาเหมา โอ้ย ตัวนี้กุ้ง กุ้ง กุ้ง หมากลิ้นไหม
เอาไหม
ตัวนี้จะเป็นกุ้ง จะกุ้ง กุ้ง กุ้ง เอากุ้งตัวใหญ่ๆ โอ้ย ตัวนี้มีหมากสะตอนำเด้อพี่น้อง โอ้ย หมากกระถินมันดำละ ซื้อหมากสะตอไปกินกับส้มตำ มีเห็ด มีมะขามน้อยนะ มะขามน้อยก็มี ผัก หัวไชเท้า หัวไชเท้า ร้านคนเวียดนามจ้ะ ของมาลงเยอะ วันนี้ของมาลงเยอะ
อันนี้
Yeah, 15 kilo.
กินขนมจีน ของแดง
ไม่เห็น
ไม่ดูแวนสีเลย
1 kilo.
ของเยอะมาก วันนี้ของมาลงเยอะมากจ้า ภายในร้าน
Nei, nei. Min.
ซื้อเสร็จแล้ว หิ้วพอไผพอมันพี่น้องเอ้ย มาเหมา มาเหมา มาเหมาร้านไทย <laughs> เต็มร้านท้ายรถเลย <laughs> ซื้อของเหมาของเต็มรถเลยพี่น้อง <laughs> ป่านสิบ่ได้มาจักเทื่อ เมือแล้ว เมือแล้วจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีทุกๆคนจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ฝั่งซ้าย
นี่ไงมันก็ไปถึง
Kontroll her, da.